หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
15 กันยายน 2564 ครับ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบตามที่พูดเลยครับก็คือ 9.92 ครับอยู่ที่ 1623.82 แนวรับก็จะเป็น 1617.63 ใช่ไหมลูกแนวต้านเป็นตัวไหนครับ
ใช่ค่ะ แนวต้านเป็น 1633.00 ค่ะ
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ 0052 ไม่ต่างกัน ตัวที่ 1 ตัวนี้บวกเยอะนะวันนี้นะแต่ว่ามีข่าวเนาะ
ค่ะ
คัมเวลราคา3บาท52สตางค์ครับวันนี้บวก24สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ คัมเวลดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท68สตางค์แล้ว ตกลงมาต่ำสุดที่3บาท42ครับ41 42ประมาณนี้41 42แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่3บาท52ครับดูราย1นาที จะเห็นว่าคัมเวล มีคนทยอยซื้อเข้านะครับแล้วก็สลับขายออกแต่ว่า2แท่งสุดท้ายตรงนี้ดันขึ้นแล้วคัมเวลมีข่าวด้วยนะครับ
คอมเวลเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับป้องกันฟ้าผ่า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ3บาท41สตางค์ครับแนวต้าน3บาท68สตางค์ ตัวต่อไป CIMBT ราคา1บาท2สตางค์วันนี้ติดลบ8สตางค์ครับเปิดตลาดเช้าแท่งนี้ดันขึ้นไปก่อนนะที่1บาท19แล้วทยอยตกลงมาต่ำสุดที่ เท่าไหร่เนี่ย1 บาทถ้วนครับแล้วดันขึ้นไปปิดที่1บาท2สตางค์ครับไปดูราย1นาทีของเขา
1 บาท
ของ CIMBT นะจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บครับ แท่งเข้าเก็บตรงนี้นะเวลา 16:36 ครับ
CIMBT เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ89สตางค์แนวต้าน1บาท10สตางค์ครับถ้าทะลุ1บาท10สตางค์ได้เป็นแนวต้านใหม่ที่1บาท19สตางค์ ตัวต่อไป SE ราคา1บาท45สตางค์ครับวันนี้บวก2สตางค์จริงๆเขาบวกเยอะนะ เปิดตลาดเช้าแท่งนี้แล้วดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท54ครับแล้วตกลงมาต่ำสุดที่1บาท42ครับ42ไหมตรงนี้1 บาท 42แล้วดันกลับขึ้นไปปิดที่1บาท45ครับไปดูราย1นาที
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บ3นาทีสุดท้ายนะ
SE เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายสินค้าอุตสาหกรรมประเภทปั๊มน้ำสูบและส่งน้ำ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ1บาท38สตางค์แนวต้าน1บาท54สตางค์ครับ ตัวต่อไป AWC ราคา4บาท32สตางค์วันนี้บวก2สตางค์ครับ เปิดตลาดเช้า แท่งไหนล่ะ แท่งนี้ครับ นี่นะเดี๋ยวลากลงมาให้ดูเลยนี่แน่ แท่งนี้ครับ แล้วตกลงมาต่ำสุดที่4บาท24ครับท้ายตลาดช่วงบ่าย3โมงนะค่อยๆทยอยดันขึ้นไปปิดที่4บาท32ครับ แล้วฟันโฟตรงนี้เป็นขาขึ้นนะเจ้าทยอยเข้าเก็บครับไปดูราย1นาทีของ AWC มีคนทยอยขายออกและนาทีสุดท้ายซื้อเข้านะครับแท่งถือว่าสูงพอสมควร
AWC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ4บาท26สตางค์แนวต้าน4บาท40สตางค์ครับ ตัวต่อไป GTB มีเพื่อนได้ตังค์เพราะ GTB นะเพราะว่าที่เราเอาลงตลาดช่วงบ่าย ที่เราสแกนให้ตอนเที่ยงอะครับเพื่อนได้ตังค์อยู่นะ GTB ราคา1บาท11สตางค์ครับวันนี้บวก11สตางค์ก็ยินดีด้วยนะครับเปิดตลาดเช้าแท่งนี้ GTB ค่อยๆทยอยแล้วก็มาสะสมแล้วดันขึ้นไปปิดท้ายตลาดที่1บาท11สตางค์ครับ ไปดูราย1นาทีของ GTB จะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บเรื่อยๆนะครับไม่เยอะแต่ว่าทยอยเข้าเก็บฟันโฟรายนาทีเป็นขาขึ้นครับ
GTB เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องกำเนิดไอน้ำ ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล
แนวรับ1บาท6สตางค์ครับแนวต้าน1บาท13สตางค์ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น1บาท24สตางค์ ตัวต่อไป B แม่ B กลับมาแล้ว ลงไปขนของข้างล่างนิดนึงนะครับแล้วกลับมา B ราคา1บาท4สตางค์วันนี้บวก5สตางค์ครับเปิดตลาดเช้ามาก็ตกเลยครับตกลงมาต่ำสุดที่95สตางค์แล้ว B สะสมครับช่วง 11 นาฬิกาทยอยดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท4สตางค์แล้วสะสมไม่ตกนะครับเจ้าทยอยเข้าเก็บ แท่ง4แท่งสุดท้ายนี้ถือว่าไม่เยอะนะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีคนสลับขายออกกับซื้อเข้าผมก็หวั่นๆว่าถ้า B ไม่ทะลุ1บาท5สตางค์แล้วค้างอยู่เนี่ย มันเหมือนจะขึ้นขา B แล้วตกลงไปขา C นะครับก็ฝากพิจารณาครับ
บีเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการขนส่งโลจิสติกส์ครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
แนวรับ 95 สตางค์แนวต้าน1บาท8สตางค์ครับแต่ว่าก่อนจะไปถึง1บาท8สตางค์ผ่าน1บาท5สตางค์ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ B ตัวต่อไป B52 B52 ราคา 73 สตางค์ วันนี้บวก 4 สตางค์ครับเปิดตลาดยังไซด์เวย์นะเริ่มมาดันตัวช่วงบ่าย3:15ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 73 สตางค์แล้วดูทยอยเข้าเก็บนะครับฟันโฟเป็นแนวตั้งเหมือนขั้นบันไดนะครับราย1นาทีจะเห็นว่า B มีคนทยอยเข้าซื้อน่าสนใจนะครับ B
บี52 เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ
52อ่ะ
จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ 69 สตางค์แนวต้าน 79 สตางค์ครับ ตัวต่อไป คู่ราคา1บาท4สตางค์วันนี้ติดลบ9สตางค์ครับแล้วติด cash balance ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เปิดตลาดเช้าคูตกลงมาเลยครับต่ำสุดที่1บาทถ้วนนะแล้วสะสมแล้ว ไต่ขึ้นไปปิดที่1บาท4สตางค์ครับดูแท่งเข้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะนะ ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บแต่แท่งสุดท้ายขายออกครับ
คูเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดหาและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พัดลมไอเย็น ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล
แนวรับ 99 สตางค์แนวต้าน1บาท9 1บาท9สตางค์ครับถ้าทะลุได้ก็จะเป็น1บาท13สตางค์แต่ว่าติด Cash Balance ก็ฝากเพื่อนพิจารณาว่า จะไปต่อไหมตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญครับวันนี้หุ้นติดสแกนน้อยนะ AF ราคา1บาท14สตางค์วันนี้ติดลบ10สตางค์ครับเปิดตลาดเช้าแท่งนี้ก็หล่นลงมาเลยหล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท9สตางค์แล้วไม่หลุดนะครับเนี่ยครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6 6ครั้งแล้วไม่หลุดแล้วกลับขึ้นไปปิดที่1บาท14สตางค์ครับแท่งทยอยเข้าเก็บถือว่าไม่เยอะแต่ว่า ไปดูราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ เป็นน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับว่าอาจจะพักตัวก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะไปต่อไหม
เอเอฟ เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับประกอบธุรกิจแฟคทอรี่ภายในประเทศ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
แนวรับ1บาท6สตางค์แนวต้าน1บาท20สตางค์ครับถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท34สตางค์ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant ครับหุ้น Warrant ติดสแกน3ตัว ตัวที่ 1 BM Warrant 2 BM Warrant 2 ราคา 3 บาท 36 สตางค์วันนี้บวก 4 สตางค์เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับแล้วดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 42 สตางค์ตกลงมาตามรูปแบบเซตนะท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดที่3 บาท 36 ครับฟันโฟถือว่าเป็นขาขึ้นราย 15 นาที ไปดูราย 1 นาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ ฝากพิจารณาครับสำหรับ BM Warrant 2 แต่ว่าแม่เขามีข่าวด้วยนะ BM ลูกเห็นเปล่า
เห็นค่ะ
แม่ BM มีข่าวนะครับฝากเพื่อนไปหาข่าวด้วย
แนวรับ แนวรับ
อ้าวคอย ขอบคุณครับแนวรับ3บาท32สตางค์แนวต้าน3บาท42สตางค์ ตัวต่อไป บลุกราคา30สตางค์วันนี้บวก2สตางค์ครับ
ลุกวาเลน6
อ้าวบุ๊กวาแลน6แหม คือบุ๊กเขาแม่เขามีข่าวไงพ่อก็ไปเล็งหัวพ่อก็ไปที่บุ๊กแม่เลย แม่เขามีข่าวนะครับบุ๊กวาแลน6เปิดตลาดเช้าแท่งนี้ครับแล้ว ดันขึ้นไปสูงสุดที่30แล้วไม่ตกนะครับตรงนี้ไม่ตกนะแท่งเข้าเก็บถือว่าไม่เยอะแต่ว่าทยอยเข้าเก็บนะครับ ราย1นาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ เขียวตลอดนะครับแสดงให้เห็นว่าการที่บุ๊กแม่มีข่าวบุ๊กลูกก็มีคนทยอยเข้าเก็บเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
โอเคแนวรับ บุ๊กวอลเลน6ไปดูบุ๊กตัวอื่นด้วยนะครับ ราคาแนวรับสั้นๆนะครับ28สตางค์ถ้าหลุด28คือขายออกเลยนะครับแนวต้าน34สตางค์ครับ ตัวต่อไปที่มีสัญญาณแต่ว่าไม่มีเจ้าก็คือ Macro Warrant 3 Macro Warrant 3 sideway ทั้งวันนะครับแต่ว่ามาหลุดลงต่ำที่19สตางค์ หุ้นตัวนี้มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่20สตางค์นะถ้าหุ้นหลุดลงมาต่ำ20สตางค์อ่ะ น่าเก็บไว้นานๆอ่ะเพราะว่าหุ้นสไตล์มาโคจะเป็นหุ้นสายซึมนะครับไม่ซิ่งเท่าไหร่
พรุ่งนี้มีหุ้นเข้าใหม่ด้วย
เดี๋ยวพ่อยังไม่พูดแนวรับแนวต้านเลย
ลืม
<laughs> แนวรับ17สตางค์ครับแนวต้าน23สตางค์พรุ่งนี้มีอะไรนะครับ
มีหุ้นเข้าใหม่ก็คือ AJA Warrant 3 แต่ว่าติด Cash Balance ตามแม่
ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับราคาเท่าไหร่ลูกได้เห็นไหม
T3 ด้วย ไม่เห็น
ครับพ่อดูแวบๆว่า20สตางค์อะไรประมาณนี้แหละนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ
ค่ะ
วันนี้รวดเร็วนะครับเพราะว่ามีหุ้นติดสแกนน้อยพรุ่งนี้ตลาดภาพรวมเซ็ตก็เสี่ยงว่าจะลงอีกนะ แต่ว่าปลายทุกตัวจะมีปลายเป็นดันขึ้นนะ ดูภาพรวมของหุ้นแต่ละตัวนะ ปลายมันจะดันขึ้นช่วง 15 นาทีท้ายอ่ะ จะปลายจะดันขึ้นก็ลุ้นว่าเซ็ตจะขึ้นก่อนแล้วค่อยตกก็แล้วกันนะครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด 10 นาทีแรกครับ เรียงลำดับหุ้นตามวอลลุ่มคนเข้าซื้อและค่า ADX ครับ โชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ